โอ้ยครับสวัสดีพี่น้องพวกไปนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการซุ่มสุ่มสุ่มแก้ว เอ็ม พี ห้า Champion Boxer อาวุธโลกใหม่แห่งสังเวียน E for the get head for the get his head for R Z get home นะฮะ damage บวกสอง magazine บวกมาหนึ่งแต่ว่าลดความเร็ว reload ไป หนึ่งมันแก้วนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ทำการซุ่มก่อนที่จะไปรับส้มกดไลค์มาครับคนละหนึ่งไลค์ครับผู้ใดกดไลค์ขอให้บล็อกเกลือครับผู้ใดบล็อกกดขอให้ ซุ่มยังกับอะไร แก้วนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ต้องนะกดสุยางไม่ต้อง นะฮะคอมเมนต์มาบอกกันนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะกี่ใบได้ครับคอมเมนต์มาโชว์หน่อยนะเออสำหรับวันนี้เลข lucky ผมอยู่ที่แปดนะครับผมจะทำการสุ่มแล้ววันนี้นะครับต้องมาดูความสวยงามก่อนนะมาดูเพิ่นว่าว่าหาขัว มาเบิ่งกับว่าเพิ่นมาดูเพิ่นว่าป้า มาดูก่อนนะอืมมันแบบเรื่องเออเฮ้อเลยนะ โอ้มันเหมาะกับสายเหลืองอย่างเราจริงๆมันว้าย สวัสดีป้องป้องไปครับซุปอย่างอ่ะ อ้าวบอกสูตรเขามาบอกสูตรเขามาขอสูตรแบบ แบบจริงใจนะสูตรแบบจริงใจนะเดี๋ยวหาสูตรน้ำข้นบุ้งนี่แหละ กดไลค์มาพี่น้องคนละโบกครับผมมาหาจิซุปแล้วขอ สูตรได้พี่น้องสูตรแบบถึกๆนะอย่าสูตรแพงหลายสูตรหน่อยๆพี่น้องเอาแบบเชี่ยเดียวได้เลยอ่ะ สี่สามหนึ่งสองได้แท้ไว้สี่สามหนึ่งสองอาจารย์ไทยหมอนี่จักโบกกัน เปิดหัวด้วยสี่สามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่สี่ สามหนึ่งสองสามแล้วก็ แล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สองได้แท้นะหมอ ได้อีหลี แก้ว ดีแล้วดีแล้วถือว่าทำดีนะถือว่าเป็นการเปิดหัวที่แบบชิวๆไปแต่ว่าเขาต้องกดเปิดกล้องด้านข้างก่อน เออเปิดด้านข้างก่อนใส่สู้ได้ สี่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 ว้าวหลายสี่เนาะแก้วสี่นะ เอาสี่สี่สี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเขาก็จอดก่อนสี่ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่แล้วเขาก็จอดเอาสี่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 แล้วก็อีกอะหนึ่งสองสามสี่อีก จอดแล้วก็หนึ่งสองสาม สี่อีก ว่าได้ว่าสี่สี่ว่าได้ว่าเนาะ ยังวะ เออ หนึ่งอย่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบเอาหนึ่งหนึ่งสิบไปหมอนี่จักบาทกันเอาหนึ่งหนึ่งสิบแล้วกันนะ หนึ่ง แล้วก็จอด ให้มันรีก่อนให้มันรีก่อนแล้วก็หนึ่งแล้วก็ให้มันรีเลขก่อน แล้วก็สิบจัดไป แก้วอย่างว่าได้อันเก่าว่าหาสาวสี่ชั่วโมงคนอ่ะ โอ้ยอะไรวะ สี่สามสามเอาสูตรหน่อยๆก่อนนะสี่สามสาม หนึ่งสองสามสี่ สี่ หนึ่งสองสามจอดจอดจอดคึกแล้วก็สามหนึ่งศูนย์อ้าวอ้าวอ้าวสี่สามสาม โอ้สี่สามสามอ่ะเฮ้ย สี่สามสามสี่สามสามแก้ว ได้วะเฮ้ย สูตรที่สามสามได้เฮ้ย จักใบวะเฮ้ยแล้วก็สี่สามสามออกว่ะ โอ้โหสี่สามสามครับผมออกอือ ว่าจะไม่หัวซานะดูดิ รับชมความงามความสวยงามมันสี่สามสามมันว่าหาคู่อ่ะมึงเอ้ยว่ะ ฟอร์ดเกียร์เฮดฟอร์ดเกียร์เอฟอร์ดสี่สามสามแม่งออกเลย เนี่ยสี่สามสามไม่ต้องสุดยอดเลยกดไลค์ไปพี่น้อง ขอคนละไลค์นะครับผู้ใดกดไลค์ขอให้บอกเกลือนะครับผม นะใครกดไลค์ขอให้ไม่เคลียร์โอ้ยกดก่อนกูอ่ะอยู่บอกกดให้อยู่ โอ้สัปดาห์นี้หมุนไปสี่สิบแปดเทียนะผมสี่สิบแปดเทียมีใครหมุนได้น้อยกว่านี้ไหมครับผม มีใครน้อยกว่านี้ไหมแบบว่าแปดเทียได้มีบอคอมเมนต์มาบอกกันนะ ใส่เข้าไปลองถือมึงนี่หรอมันงามสมัยนะเฮ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวผม ดูอาวุธใหม่ก่อนนะทุกคน
โฆษณามาห้าสิบห้า
แก้วโฆษณาแก้วนะ นี่เราประมาณนี้เพียงอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ผมก็ลืมไลค์ครับวันนี้น้องเล็กวันนี้จ้า